โดยเด็กดี V-Star โรงเรียนวัดยกกระบัตรชุบราษฎร์นุสรณ์ จังหวัดสมุทรสาคร นำโดยคุณครูพรพจน์โสภา ครูผู้ประสานงานโครงการ คณะครู และตัวแทนเด็กดี V-Star นำโดยเด็กหญิงณัฐยา จินดามณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ได้เข้ากราบพระครูสาครธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดยกกระบัตร เพื่อกราบเรียนและพูดคุยเตรียมความพร้อม ที่จะจัดงานบุญทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ณ วัดยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นได้ช่วยกันเตรียมพานสำหรับผ้าไตรกฐิน ทำความสะอาดบริเวณลานวัด และวิหารหลวงพ่อคุ้ม โดยได้กวาดบริเวณลานวัด เช็ดทำความสะอาด จุดบูชาพระ ตู้บริจาค และสิ่งต่างๆ ในวิหาร ซึ่งน้องๆได้ช่วยกันตั้งใจทำอย่างตั้งใจ แม้ว่าช่วงนี้จะมีการสอบปลายภาค แต่ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกัน และได้มีการเดินประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวให้งานบุญกฐิน และบอกบุญกฐินตามสถานที่ต่างๆของชุมชนอีกด้วย ซึ่งช่วงนี้ประธานกฐินได้ฝึกกล่าวคำถวายผ้ากฐินแบบไม่ดูบทอีกด้วย โดยเด็กดี V-Star โรงเรียนวัดยกกระบัตรชุบราษฎร์นุสรณ์จะจัดพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ณ วัดยกกระบัตรในวันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพราะถือเป็นกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ที่ส่งเสริมให้เด็กๆได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย และที่สำคัญได้รู้จักการทำงานเป็นทีมอีกด้วยค่ะ